นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง เขามักจะกุเรื่องโกหก วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งเฝ้าแกะที่กำลังกินหญ้าอยู่ เขาเกิดนึกสนุกขึ้นมา จึงแกล้งตะโกนให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าที หมาป่ากำลังจะมากินแกะของข้าแล้ว เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ พวกเขาจึงรีบมาพร้อมกับอาวุธ เพื่อหวังว่าจะนำมาไล่หมาป่าตามที่ได้ยินเสียงตะโกนของเด็ก แต่เมื่อมาถึง พวกเขากลับไม่เห็นหมาป่าเลย เห็นเพียงแต่เด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจที่สามารถหลอกชาวบ้านได้ เด็กเลี้ยงแกะคิดว่าการโกหกนั้นเป็นเรื่องที่สนุก จึงหลอกชาวบ้านครั้งแล้วครั้งเล่า จนชาวบ้านเอือมระอากันหมด จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กเลี้ยงแกะก็ทำการเฝ้าแกะอย่างเช่นทุกๆวัน เพียงแต่มีหมาป่าเข้ามากัดกินและนำแกะของเขาออกไปทีละตัวทีละตัว เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชาวบ้านคิดว่าคือการแกล้งหลอกของเด็กเลี้ยงแกะ พวกเขาจึงไม่คิดที่จะมาช่วยอย่างที่เคยเป็นมา และทำให้เด็กเลี้ยงแกะสูญเสียแกะไปทุกๆตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโกหกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดของเราอีกต่อไป เราควรจะพูดแต่ความจริงเสมอ เมื่อน้องๆหนูๆได้ฟังแล้ว อย่าเป็นอย่างเด็กเลี้ยงแกะนะคะ เมื่อเราพูดความจริงแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวน้องๆหนูๆเสมอไปค่ะ ขอบคุณค่ะ